คันนี้เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาบอกเลยว่าลูกค้าเนี่ยใช้น้อย คันนี้ไม่ไม่ข้ามแสน Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ E เนาะปีสิบเจ็ด
อืม
เกียร์ออโต้นะ คันนี้ สี่ ประตู มี Carry Boy
คันนี้นะคะพี่โอ๊ตก็สามารถฟรีดาวน์ได้เนาะ
ฟรีดาวน์ได้ผ่อนเริ่มต้นบอกเลยนะ ลากยาวไป เจ็ด ปีเลยนะ ผมว่าไอ้คันนี้มันน่าจะอยู่ประมาณสัก เก้าพัน
เพราะว่ามันได้ดอกเบี้ยพิเศษใช่ไหม
ได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วย
รถโดนใจ
นะรถโดนใจแล้วก็ตอนนี้ดอกเบี้ยของเรามันเริ่มต้นที่
อ่าปก
สองจุดห้าเก้า
ห้าเก้า
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่ไทยด้วยนะครับผมครับ
ใช่ค่ะ วันนี้
ครับผมเนี่ยงงกันดิอยู่ๆก็มาโผล่กันสองคน
warp มา
นะ
warp มา
ว่ามา
เออ วันนี้อยู่กับจ้าจ๋าเพชรยนต์แล้วก็พี่โอ๊ต
ครับผมนะอ่ะวันนี้เดี๋ยวพามาดูรถรถคันนี้บอกเลยว่าสวยมาก
ประมาณนั้น กระบะสีขาวคันนี้ใช่ไหม
ใช่
อ่าเดี๋ยวที่มาที่ไปคันนี้พี่โอ๊ตจะรู้ดีอยู่แล้ว
ครับ
เดี๋ยวพี่โอ๊ตจะเล่าแล้วก็พาไปดูสเปคว่า แล้วก็เจ้าของเดิมเป็นมายังไง ให้พี่โอ๊ตบอกเลยคันนี้
ใช่ครับรถคันนี้จริงๆก็มาจากตอนช่องทางธรรมชาตินะ ที่เราเข้ามา
อ๋อ
ใช่ไหม
ไม่ได้ผ่า
ไม่ไม่ไม่ใช่นั่นเหรอ
ไม่ได้ผ่าคอใช่ไหม
ไม่ใช่
เอาเหรอ
เอาไปแม่งไปคนละเวกันอีกแล้วอ่ามาตบเข้ามาอ่าคันนี้เป็นรถที่เพิ่งเข้ามานะครับบอกเลยว่าลูกค้าเนี่ยใช้น้อยนะลูกค้า
เออ อ่ะ ใช้น้อย
ใช่ใช่ใช้น้อยคือแบบว่าคันนี้ไม่ไม่ข้ามแสนนะ
อืม ไม่ข้ามแสน อยู่ที่เก้าหมื่นเก้าพันไหม
ใช่ ประมาณ เก้าหมื่น
โอ้โห
นะ ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้นะครับเป็นรถของลูกค้าเก่าเพชรยนต์เรานั่นเอง
โอ้โห จริงเหรอพี่
คือใช่คือลูกค้าคนนี้ออกรถกันที่เนี่ยไปประมาณ สามสี่ คันแล้ว
อ่ะ
อ่าแล้วทีเนี้ยบ้านที่จอดไม่พอเลยต้องจำใจเอาไอ้คันนี้มา turn แล้วมา turn Fortuner ไป
โอ้โห
ซื้อเงินสด
ป๊าด
ซื้อสดทุกคันนะบอกก่อน
ลูกค้าไหมคือรวยแท้มาซื้อกับหนูสักสองคันหน่อยซื้อแต่กับพี่โอ๊ตเลย
ใช่ใช่ ตังตังตังเหลือออกไป สามสี่ คันที่บ้านไม่พอจอดเลยต้องจำใจขายคันนี้
อืม ก็เลยเอารถ
เอากลับมา
เจ็ดที่นั่งไปใช้
ใช่เขาคือจะรถ Fortuner ไปใช้ตอนแรกเขาคันนี้ไปขนของแหละแต่แบบมันมันไม่คล่องตัวแต่ลูกค้าเขาบอกว่าใช้ดีใช้ดี
อืม
ตอนเอาไปก็ไม่ประมาณเจ็ดหมื่นกว่าอันนี้ประมาณเก้าหมื่นใช้ไม่เยอะ
อ้าว ใช้แค่ไปแค่สองหมื่น
ใช่ใช้ไม่เยอะลูกค้าเขาสลับรถใช้ไงเขาก็เลยจำใจขายคันนี้
โอ้โห อ๋อ
เขาบอกใช้ดีใช้ดี
แล้วที่สำคัญนะอย่างหนึ่งนะคะ
นะ
ในการที่จะซื้อรถจากเราไป จากเพชรยนต์ไปแล้วเอากลับมา
อ่าฮะ
turn ตรงนี้หนูบอกเลยว่าราคาจะไม่ได้ตกมากเนาะเพราะว่าลูก
อ่าราคาไม่ได้สูงมาก
ทางบอสเนี่ยเขาจะช่วยลูกค้า
อ่าฮะ
ค่อนข้างจะรับซื้ออีกรอบเนี่ยราคาค่อนข้างจะสูงเลย
อ่าครับ
ขอแค่ว่าอย่าโดนไปโดนมา
ใช่ใช่ใช่
อ่าอย่าไปชนมาแค่นั้นอ่ะอืม
ใช่ นะก็คือเราก็ให้ราคาที่ก็คือตามเขาเรียกว่าอะไรตามมาตรฐานนั่นแหละ
อ่า
นะฮะอะไรประมาณนี้ก็ขึ้นอยู่กับทรงสภาพอะไรด้วยแต่คันนี้สวยนะรถรถรถใช้น้อยไม่ไม่ข้ามแสน
โอเค อืมสวยจริง แล้ว แล้วค่าตัวน้องเท่าไหร่พี่พี่โอ๊ตเดี๋ยวบอกบอก เอฟ ซี หน่อยค่าตัวเนี่ย
อ่าคันนี้นะครับสำหรับ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ E Plus เนาะปีสิบเจ็ด
อืม
เกียร์ออโต้นะคันนี้ สี่ ประตูมี Carry Boy ราคานะครับ
อ่า
ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาท
โอ้โหห้าแสนสองหมื่นห้าพันบาทเท่านั้น
ใช่
ซึ่งคันนี้นะคะพี่โอ๊ตก็สามารถฟรีดาวน์ได้เนาะ
ฟรีดาวน์ได้
ผ่อนเริ่มต้น
ผ่อนเริ่มต้นบอกเลยนะผ่อนแบบถ้าแบบผ่อนแบบลากยาวไปเจ็ดปีเลยนะผมว่าไอ้คันนี้มันน่าจะอยู่ประมาณสัก เก้าพัน
อ๋อเพราะว่ามันได้ดอกเบี้ยพิเศษใช่ไหม
ได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วย
รถรถอะไรนะรถโดนใจ
นะ นะรถโดนใจ
อ่าโปรแกรมรถโดนใจ
นะฮะแล้วก็ตอนนี้ดอกเบี้ยของเรามันเริ่มต้นที่ สองจุดห้าเก้า
ห้าเก้า
อ่า ปกติ
แล้วตลอดอายุสัญญา
ใช่นะ
เจ็ดปีเท่าไหร่นะ
เจ็ดปีน่าจะ สองจุดเก้าเก้า
โอ้โหชนชนป้ายแดง
ใช่นะครับ
ถูกกว่าป้ายแดงด้วยซ้ำ
ถูกต้องนะเรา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 ชนหมดอะดอกเบี้ยที่ไหนว่าถูกตอนนี้เราก็มี
อืม แต่ว่าอย่าลืมนะคะพี่โอ๊ตว่ามันมันทำไม่ได้ทุก dealer นะต้องเป็น dealer เกรด
ใช่
A และเป็น dealer ทีแฟนเท่านั้น
ใช่นะ
ที่ได้เงื่อนไขพิเศษตรงนี้นะคะ
ถูกต้องนะครับก็คือเงื่อนไขของเพชรยนต์เราเนี่ย
อ่า
เราเป็น dealer นะครับ เพียงไม่กี่ dealer ที่ได้เงื่อนไขพิเศษนี้
ทั่วประเทศนะ
ทั่วจากทั่วประเทศนะ
ใช่
มีไม่ถึงสิบ dealer นะบอกก่อนเลย
แปดมั้งเราอยู่หนึ่งในแปดอ่ะ
เราเป็นเราเราเป็นหนึ่งในนั้น
ใช่ไม่ถึงสิบ dealer จำจำจำได้วันนั้นที่บอสบอกก็คือน่าจะแปด dealer ที่ได้
อ่า ประมาณนี้
อืม
อ่ะเข้ามาดูตัวรถกันดีกว่านะเรารู้รายละเอียดเบื้องต้นไปแล้วว่าที่มงที่มาที่ไปเป็นยังไง
ใช่อ่ะ อ่า อ่าก็คือรถเทิร์น
นะ ใช่ คันนี้สีขาวมี Carry Boy นะเดี๋ยวลองมาดูรอบๆก่อนเนี่ยดูอย่างตัวไฟหน้าอันนี้ก็คือเป็นโคมเดิมหมดเลยนะคือลูกค้าเขาใช้น้อยแล้วแล้วรถมันก็คือเป็นรถเดิมๆเนี่ยมันไปยังไงมันกลับมาอย่างนั้นเลย
อ่า คือลูกค้าทำธุรกิจส่วนตัวใช่ไหมคะคันนี้
ใช่ครับลูกค้าเขามีธุรกิจของเขานะฮะมีธุรกิจส่วนตัวก็เอาไปใช้งงใช้งานบ้างวิ่งต่างจังหวัดซะส่วนใหญ่
อ่า อืม ดูสิ ก็ก็คือล้างตั้งขายเลยไม่ได้ไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วใช่ไหม
วิ่งทางไกล ใช่ตามนี้เลย
ที่ลูกค้ามาจอดเนี่ยก็คือล้างแล้วก็ตั้งขายเลย
ใช่ล้างแล้วก็ตั้งขายเลยอาจจะมีขัดคงขัดสีทำสปาแหละตามการใช้งานมานะฮะไฟเดิมล้อแม็กเดิม
อืม อืม โอ้ยได้ยางปีสิบเก้าด้วยอ่ะพี่โอ๊ต
ใช่นะคันนี้ล้อแม็กขอบสิบเจ็ดได้แล้วได้ยางดันลอปนะครับบอกเลยช่วงล่างเดิมลูกค้าการันตีเองบอกว่าช่วงล่างดีมาก
โอ้ยได้ยางดอนลอปด้วย อ่า น่ะเห็นไหม
ใช้น้อย
เขาก็เสียดายแหละแต่ว่าเขาเอา Fortuner ไปขับเพราะว่า
ใช่
feel อ่ะมันไม่ได้ต่างกันเลยนะพี่โอ๊ตใช่ไหมถ้าตัวนี้กับตัว
ใช่
Fortuner feel มันไม่ค่อยต่างกันใช่ไหม
คือด้วยตัวแพลตฟอร์มพื้นฐานนะมันมันมันใกล้เคียงกัน
อ๋อ
เออจริงๆอ่ะเขาอยากได้เนี่ยไปขนของแต่ไปไปมาอยู่ๆอยากได้เจ็ดที่นั่ง
ไม่ได้ขน อืม
เออก็เลยมาอ่ะยอมใจเอาคันนี้
อ่า
เอากลับกลับคืนกลับคืนเข้าไป
ดีใจตรงที่
แล้วก็ออกใหม่
ลูกค้ากลับมาหาเราอีกแสดงว่ารถของเราดีจริงถ้าไม่อย่างนั้นไม่ซื้อกับเราสามสี่ห้าคันหรอกใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ ใช่ออกไปแล้วสามสามคันสี่คันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะมีมาอีกอ่ะ
เออ โอ้โหอยากคุ้ม นั่นไง
แน่เห็นไหม
ขอขอถอสักคันได้ไหมพี่ตอนนี้หิวยอด
ได้ได้จัดไป ไหนหิวยอดนี่ไปแล้วกี่คันเนี่ยโอ้โห
<laughs> พี่หยุดยาวเลยตอนนี้จะตายแล้ว
เออใช่นะอ่ะดูกันต่ออย่างอันนี้ติดฟิล์มให้แล้วป้ายภาษีนี่ถึงปีหกหกเลยนะจ๊ะจ๋านี่กรกฎาคมหกหกก็
อ่านมาดูก่อน
น่าอีกสามเดือนป่ะ
สามเดี๋ยวเราต่อลูกหน้าให้ไปเลย
อ่าเดี๋ยวเราดูแลให้อยู่แล้ว
เพราะว่าถ้ามันใกล้จะหมดภายในสี่เดือนเดี๋ยวเราต่อให้ใหม่เลยไปถึงปีหกเจ็ดเลย
อ่า อ่านะถ้าออกจากจ้าจ๋านี่ต่อให้อีกสองปีเลย
คุ้ม
ต่อล่วงหน้ากันไปเลย
<laughs> โหดจัด
นะ <laughs> นะเนี่ยพวกรายละเอียดอย่างไฟลงไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนี่มีมาให้ครบ
อืม
นะ
พี่พี่โอ๊ตแล้วฟิล์มเนี่ยขนาดเท่าไหร่อะ
ฟิล์ม
ที่ได้ที่ลูกค้าจะได้ไปกับตัวรถเออประมาณหกสิบ
ความเข้มเหรอ ก็ปกติถ้าตามมาตรฐานถ้าแต่ที่เขาใช้กันหกสิบเออหกสิบบานหน้าสี่สิบรอบคันหกสิบอะไรประมาณเนี้ยมันไม่เข้มเกินไป
หกสิบรอบคัน อืม แล้วก็ได้ได้ได้อะไรนะ
ได้คิ้วกันศาสตร์
เออคิ้วกันศาสตร์ทั้งสองประตูเลย
ใช่ได้คิ้ว
มีไหมให้มาประตูเดียว
มี
<laughs> จริงเหรอ
รถแคบไงมันมีแค่อันเดียว
โอ้ยไม่ใช่หมายถึงว่าสี่ประตูแล้วก็ติดให้ฝั่งเดียวนะลูกค้า
บ้าใครเขาจะติดกันมันก็ไม่สวยดิ
<laughs> อ้าว
มันก็ต้องติดให้หมด
อ้าวธรรมดาโลกไม่จำอืมอ่ะ
เออ นี่
ภายในโอ้โหพี่โอ๊ต
ครับ
อย่างปัง
สวยครับภายใน
เอ้ยไม่สวยจังวะ
นี่นะฮะเป็นเบาะผ้าเกรดดีนะครับคันนี้อย่างที่บอกลูกค้าใช้น้อยสภาพมันเลยไม่ยับอะไร
เนี่ย โอ้โห
เอารถไปวิ่งอยู่ สองหมื่น โล
ไม่สกปรกเลยแสดงว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเป็นคนรักรถมากใช่ไหมพี่โอ๊ต
ใช่ครับคือรถเขาอ่ะเขาเขาใช้มือเดียวเขาใช้คนเดียวอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
นะรถเขาใช้คนเดียว
อืม
รถเลยไม่ค่อยแบบอะไรมากแล้วตัวเขาใช้เองนะเนี่ยพวกสำเนาเล่มก็มีนะมีมาให้พร้อมเลยแหละคันนี้นะเช็คประวัติได้นะครับสำเนาเล่มมีรถปีสิบเจ็ดนะฮะ สองจุดสี่ ลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะจ๊ะจ๋าเกียร์ออโต้อีกต่างหาก
โอ้โห สแล้วแล้วอัตราการประหยัดน้ำมันนะพี่โอ๊ตกี่กิโลลิตรพอพอทราบไหมพี่
ถ้าพูดถึงรถประมาณเนี้ยมันก็จะอยู่ประมาณสิบ
สิบเอ็ด
ไปอยู่ประมาณนี้แหละสิบต้นๆเนี่ยอยู่ประมาณเนี้ยนะพวกรถเพราะด้วยความที่มันเป็นรถดีเซลเครื่องก็ใหญ่อะ
อ่าประมาณนั้นมันมันเครื่องสองเนี่ย
สองจุดสี่
อืม
นะครับแต่ถ้าถามว่ามันประหยัดไหม
อืม
มันก็ประหยัด
นะคะไม่นะคะดูไหมพี่โอ๊ต
เห็นไหมเก้าหมื่นเก้า
เก้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปดนะคะ
ใช้อยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าโลอ่ะ
ใช่ตอนตอนซื้อเราไปเท่าไหร่นะ
เจ็ดหมื่น กว่า
เจ็ดหมื่นกว่าเนาะ
เนี่ย สองหมื่น
โอ้โห
กว่านะฮะ
ไปแค่สองหมื่นนะคะ
ใช่นะครับแล้วก็ได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับวิทยุนะฮะ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้หมดเลย
อืม
นะสวยมากนะครับแอร์เย็นด้วยนะ
เออหนูยอมรับอย่างหนึ่งนะคะตัวของโตโยต้านะคะไม่ว่าจะเป็นเก๋งไม่ว่าจะเป็นเจ็ดที่นั่งหรือต้นตู้อะไรแอร์เขาเย็นมาก
แอร์เย็นจริง ใช่แอร์เย็นแอร์เย็น
จริงแล้วเย็นไวแบบสตาร์ทแป๊บเดียวปุ๊บไม่ต้องรอที่แบบต้องรอให้เครื่องมันสักหน่อยนึงสักนาทีหนึ่งอะไรแต่เปิดปุ๊บเย็นปั๊บเลยอันนี้คือที่หนูชอบมากเลยโตโยต้า
ใช่ นี่ขนาดเปิดประตูยังรู้สึกว่าแอร์มันเย็นเลย
เย็น ใช่เย็นมากอ่า
นะ นะครับประมาณนี้นะจ๊ะจ๋านะภายนงภายในด้านหน้าเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันหน่อยนะขอดูด้านหลังหน่อยครับจ๊ะจ๋า
อุ้ยทำไมโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยว่าพี่เขาเอาไปใช้แล้วอะรถอะโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าพี่เขาเอาไปใช้แล้วอะ
เอาอะไรไปใช้
เอารถไม่ไม่ที่ว่าเอาไปใช้แล้วแล้วเอากลับมาอีกอะไม่น่าเชื่อว่าใช้งานอยู่แล้วที่เอาออกไประหว่างสองหมื่นโลเนี่ยมันเหมือนแบบไม่ได้ใช้งานมาเลยอะ
อ๋อ ใช่รถมันไม่ได้ใช้มาเลย
เออคือเจ้าของเดิมเขาก็คงภูมิใจอะเนาะดีใจว่าเอารถไหมกลับมาถ่ายคืนก็ยังสภาพเหมือนตอนเอาออกไปเลย
เนี่ยคือเดิมๆเลยล้างเสร็จแล้วเอาเข้ามาเลย เออ ใช่
โอ้สุดปัง
นะ
ฝรั่งมาก อันนี้คืออะไร
ที่พักแขนที่วางแก้วเออที่วางขวดเบียร์
ที่วาง ที่วางขวดเบียร์ เออ นั่นไงเขาไม่ให้กินมันผิดกฎหมาย
ก็ไม่ได้กินเอามาตั้งเฉยๆก็อย่าไปกินให้ตำรวจเห็นดิ
อ้าว ก็อยากกิน เอ้า เผื่อมันเห็นน่ะ โอ้เราเราเรามันเราก็ลอกสติกเกอร์ออกก็ได้
เออก็ลอกติ๊กเกอร์ออกก็ไม่เห็นแล้วว่าเป็นเบียร์เทใส่แก้วก็ไม่รู้แล้ว
อ๋อ เออ ใส่แก้วเยติก็ได้ดีว่า เออทำไมเราไม่ฉลาดวะ
เออ เออเหมือนเหมือนเหมือนตอนเขาดาวไอ้ไม่ใช่เขาดาว <laughs> เหมือนตอนอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ มันช่วงโควิดอะ
ไอ้น็อกดาวน์
ล็อกดาวน์นั่นมันบ้าน เขาเรียกว่าอะไรวะ ช่วง เคอร์ฟิวเหรอ
อะไรก่อน
ช่วงเคอร์ฟิวอ่ะเออไอที่เขาแบบไม่ให้นั่ง
ล็อกล็อกดาวน์
เออล็อกดาวน์
น้อง
เออน็อกดาวน์ไม่ใช่ไอช่วงล็อกดาวน์อ่ะ
ไม่เดี๋ยววันนี้ลูกค้าจะได้สาระอะไรกับเราปะ
ไม่น่าจะได้อ่ะ
อืมไม่น่าเขาถึงไม่ไม่ไม่จับคู่กัน ไม่แปลกใจเลยนะคะท่านผู้ชม
<laughs>
เอฟ ซี นะคะ ไม่น่าแปลกใจว่าทำไมเขาไม่จับจับจ้าจ๋ากับพี่โอ๊ตรีวิวคู่กัน
เออจะพูดอะไรก็ลืมเลยอ่ะดูกันต่อรายละเอียดตัวรถนะภายในนะครับสวยกิฟเลยนี่มาดูแชสซีก่อน ช่วงล่าง
อะไรนะคัตซีหรือแคทซีพี่เขาเรียก
แชสซี
อ๋อเหรอที่ที่หนูพูดมาตลอดหนูพูดผิดมาตลอดเลยคัตซีคัตซี
แล้วมันมันมันแล้วแต่คนจะเรียกอ่ะ
อ๋อเหรอ
เออแต่ก็คือมันก็คือโครงสร้างรถเหมือนกันนี่แหละ
ไม่มีไม่ไม่ อ๋อเสา A เสา B เหมือนกัน
เนี่ยมันคือพวกโครงสร้างตัวรถอันนี้คือเดิม
อ่าหมดเดิมหมดเลยเดิมหมดว่าทัน
ๆครับไม่มีสนิม
เออไม่มีสนิม
ไม่มีจอดแช่น้ำมานะโครงสร้างไม่ผุการันตีนะส่วนด้านท้ายนี่มาดูด้านท้าย
เออ โอ้ยติดติดเซ็นเซอร์มาให้ด้วยมีกล้องให้ด้วย
มีเซ็นเซอร์มีกล้องนะฮะแล้วก็
เออ
คือรุ่น E เดิมมันไม่ได้มีกล้องกล้องมา
อ่า
นะฮะ เดิมหมดเลยไฟเดิมฝาท้ายเดิมกันชนท้ายเดิม
โอ้โห
นะ
คือโอ้ย
เปิดได้ไหม
อ่ะยกไหมโอ้โหนี่โอ้โหพี่
อ่านี่ กิฟ
liner โอ้โหตกใจเลยจ้า
อ่าเป็นไงตัวกันกระแทกท้ายนะครับ
โอ้โห
สภาพนี้แทบไม่ได้บรรทุก
แทบแทบไม่ได้บรรทุกจริงหรือว่าไม่ได้บรรทุกเลยค่ะ
เออหรือแทบไม่ได้บรรเขาขนเลยแต่เขาขนน้อยแต่คือเนี่ยดูเด็กมันเล็กๆน้อยๆอ่ะ
โอ้โห
ก็อย่างที่บอกมันวิ่งอยู่สองหมื่นโล
ถ้าใหม่กว่านี้นึกว่าน่าจะป้ายแดงแล้วเลยนะ
เออเนี่ยสภาพดีสภาพเดิมๆเลยคนนี้ไม่ได้เก็บงานเลยล้างสปาเสร็จมาจอดขายเลย
เออ อ่า โอ้โหคุ้มจริงคุ้ม
คุ้มคุ้มคุ้มนะห้าแสน
ราคาราคาห้าแสนสองหมื่นห้าพัน
ใช่
โอ้โห
ห้าแสนสองหมื่นห้าพันบาท
แล้วมันมันเป็นปีสิบเจ็ดไงพี่โอ๊ตแล้วมันได้เกียร์ออโต้อ่ะ
นะฮะ ใช่ครับ เกียร์ออโต้สี่ประตู
อ่า
มันไม่ได้มีบ่อยนะสีขาว
ใช่
ส่วนใหญ่จะเป็นสีบอลอย่างคันนี้เป็นสีขาวที่จะเข้ามา
ใช่ใช่ แล้วแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งนะถ้าใครคิดว่าคันนี้คุ้มนะคะก็คือสำหรับคนที่แบบว่างบไม่ถึง Fortuner
อ่า
อ่ามันก็ทรงเหมือน Fortuner เพียงแต่ว่าอยากจะติดแอร์เพิ่มเติมก็สามารถติดได้ใช่ไหมคะ
ใช่มันติดได้
อ่าหรือว่าพาลูกเล็กเด็กแดงไปแคมปิ้งเอาที่นอนปู
ใช่
โหสุดยอด
ได้ได้ได้เหมือนกันใช่เอาที่นอนปูแล้วก็ห่อผ้าใช่ไหม
เห็นภาพเลย อืม อืม อืมอืม ฮะ
อ้าวไม่รับมุกเลย
<laughs> แฟกอีกแล้วช็อต feel อ่ะช็อต feel อ่ะช็อต feel อ่ะอ่า
อ่ะดูกันต่อ นี่อย่างตัวตะเข็บ ด้านท้ายอันนี้เดิมมาเลย
ตะเข็บกับตะขาบอันเดียวกันนะพี่
อ่าถ้าตะเข็บตัวจะสีดำตัวจะเล็กกว่าตะขาบถ้าตัวตะขาบเนี่ยจะมีพิษ
ตะขาบ อ่ะ
อ่าแต่ถ้าตะขบเนี่ย มัน
กินได้ไหม
มันมันกินได้มันกินได้
อ๋อ เดี๋ยวอะไรก่อน
นะ
ฉันเหนื่อยมากนะ
ตะขาบทั้งสองไม่ใช่
เออ
ตะเข็บนะนี่นะครับตะเข็บตัวรถนะบอกเลยอันนี้ก็คือเดิมๆนะครับรถมันไม่มีชนมานะ
อ่า อ่า
อ่า
ไม่ชนอยู่แล้วจ้ะพี่โอ๊ตเพราะว่าถ้าชนก็เราก็ไม่รับเข้าเนาะ
ครับ ใช่
เป็นเราเราขายเกรดเอเท่านั้นนะคะ
ใช่ใช่ใช่ปกติเราไม่ซื้อรถที่แบบอุบัติเหตุเข้ามาอะไรเงี้ยไม่เอา
อืม
นะฮะ
อ่าแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ลูกค้าคนไหนที่สนใจคันนี้ที่จ้าจ๋ากับพี่โอ๊ตรีวิวอ่ะ
ครับ
อ่าก็สามารถโทรบอกว่าอยากซื้อรถคันนี้กับจ้าจ๋านะคะ เห็นคุณโอ๊ตแต่ไม่อยากซื้อกับคุณโอ๊ตอยากซื้อกับจ้าจ๋าก็ request เข้ามาได้เลย
ได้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  ยังไงก็ได้ครับยังไงก็ได้คือเราให้
ตอนนี้มันจะ
เนี่ย
มันจะกินหัวหนูแล้วพี่อ๋อ
ยังไงก็ได้ ยังไงก็ได้นะครับก็คือติดต่อกันเข้ามาได้เลยใครคนใดคนหนึ่ง
หยอกหยอก อ่าได้ทั้งสองคนอยู่ทีมเดียวกัน
นะฮะเพราะว่ายังไงแล้วค่าคอมเราก็แบ่งกันอยู่ดีนะ
ใช่ค่ะ
<laughs>
ดูนะใช่ค่ะเออหยอกๆนะคะ
อ่า หยอกนะสีนี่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 เรามาฟังเสียง
สาระบ้าง
เคาะ
เอ้า แล้วแล้วถ้าทำมาจะเป็นยังไงอะ
มันเสียงมันก็จะหนาๆหน่อย
เสียงปุกปุกปะอันนี้มันแปกแปกแป้งแป้ง
เออมันจะปุก อ่ามันมันจะต้องดังแบบบ้อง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 อะไรเงี้ย
ฮะ
บ้องบ้องแบงแบง
พองพองนี่สมอง
เออคล้ายๆสมองเออบ้องบ้องอะไรเงี้ยมัน
พี่โอด่าน้อง
ไม่ใช่พูดให้ฟัง
เออเอาเหรอ
คือเสียงมันฟังแล้วมันจะกังวานกว้างๆอ่ะเสียงมันจะอย่างเงี้ยเออ
อ่าแสดงว่าจะเป็นสีของเดิมจากโรงงานเลย
มันเป็นสีเดิมมันเป็นสีเดิมโครงสร้างเดิมมันไม่ได้ชนแล้วต้องมาโป๊สีหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้ามันโป๊มามันจะเสียงมันจะปุปุปุอะไรอย่างเงี้ยนึกนึกนึกออกใช่ไหม
อ๋อ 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 อ่าอ่าอ่า
เออแล้วประประประมาณนั้น
อ่าปูปูนี่นะไม่ไม่ไม่แล้วก็คัสซี
ใช่ อ่า
อ่าเฮ้ยเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่ไอ
เหมือนกัน
เลขตัวถังเหรอ
เลขตัวถัง
อ่าเลขตัวถัง
เลขตัวถังนี่คือชัดเจนนะคมชัดนะไม่มีแบบไปเขาเรียกว่าอะไร
ไม่มีรอยขูด
รอย เออไม่มีรอยขูดเออเออใช่เหมือนไม่มีแบบไปทำใหม่อะไรเงี้ยนี่คือเลขเดิม
ไม่มีรอยปั๊มไม่มีรอย อันนี้ใหม่ อืม ของเดิมนะคะ
นะครับ
มันมันตรวจสอบได้อยู่แล้ว
มันตรวจสอบได้ทั้งตัวเลขเลขตัวถังเลขเครื่องยนต์ตรงกับสำเนาเราไหมอะไรเงี้ยเราเราให้ดูแล้ว
อ่า ตรง อืมตรงเนี้ย ขัดให้ได้
เรา ใช่เรา
ขัดให้ได้นะ
เราปรับให้อยู่แล้ว
ปรับให้อยู่แล้วนะคะไม่ต้องซีเรียสมันก็ต้องมีบ้างอะเนาะรถมือสองนิดๆน้อยๆแค่ขูดเองขูดน่าจะขูดฟุตบาท
ใช่ใช่ รถ
นิดเดียวเดี๋ยวปักขัดให้ไม่ต้องกังวลนะ
ใช่ ใช่
อ่าใครอยากได้อ่ะ
แต่ว่ามันเป็นแม็กเดิมมันปรับสภาพให้อยู่แล้วหรือว่าลูกค้าไม่ซีเรียสอะไรก็ไม่ว่าก็บอกให้เราไม่ต้องปรับก็ได้
อืม อ่าอ่ะพี่โอ๊ตหนูสตาร์ทเครื่องยนต์ไว้แล้วก็พาลูกค้าไปดูเครื่องยนต์หน่อย
นะ ได้อ่ะพอบอกสตาร์ทเครื่องยนต์ไว้แล้วมันก็ดับเครื่องยนต์แล้วมันก็ให้ไปดูเครื่องยนต์
<laughs>
ก็งงกับมันเหมือนกัน
เอาก็
อีหยังวะ
อย่าง ไม่ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมเขาถึงแบบ
อ่ะ
แม้กระทั่งพี่เนทบอกว่าอีหยังวะอีหยังสิไหม
อีหยังวะ
เออเป็นเซลล์
บอกให้ดูเครื่องยนต์แล้วมันก็ดับเครื่อง
เป็นเป็นเซลล์ที่อ่อนอวดที่สุดในเพชรยนต์แล้วค่ะ
อ่ะ
อ่ามาหนึ่งนะคะ
มา อ่ะให้ดูก่อนเครื่องยนต์นี่ห้องเครื่อง
อ่า
ลูกค้าชอบตกใจเวลาเปิดห้องเครื่องรถมา มัน
ตกใจเพราะอะไรเฮ้ยมีงูเอา
ใช่ มันจะมีงูออกมาดื้อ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 ไม่ใช่
<laughs> พี่โอ๊ตอ่ะโอ้ย
เอาก็ชงมาก็ตบดิอ่า
เออเอ้าต่อ
ห้องเครื่องใหม่มาก
เดี๋ยวสตาร์ทก่อนนะกันเมื่อกี้หนูดับให้แล้วหนูสตาร์ทให้ใหม่ก็คืออยากให้ที่ดับก็คืออยากให้ลูกค้าฟังเสียงตอนหนูสตาร์ทไงคะคุณพี่เออนี่คือเจตนารมณ์ของหนู
ได้ได้ อ๋อโอเค
อ่ะมาดูกัน
อ๋อโอเคโอเคโอเค อ่านะฮะด้วยเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า เป็นเครื่องยนต์ดีเซล นะครับ เครื่องยนต์ดีเซล เครื่องยนต์เดิมเลย นะครับ
โอ้เสียงกริบมาก เดี๋ยวลูกค้าได้ยินไหมนะ เดี๋ยวเอาไมค์ไปจ่อเครื่องยนต์ก่อน
เครื่องยนต์ถือว่านิ่งนะครับ อ่า นี่เสียงเครื่องยนต์นะ แล้วก็อย่างตัวหลักๆเลยที่ต้องดูก็คือหัวน็อตใช่ไหมหัวน็อตเนี่ยฝากระโปรงเนี่ยไม่ไข นะ ไม่ไข แล้วฝากระโปรงนี่ก็เป็น part เดิมเขามีตัวปั๊มโตโยต้าอยู่
อืม
นะ คานหน้าก็เดิมเช่นกัน รูน็อตเหลี่ยมน็อตพวกนี้นะครับและวิธีสังเกต นะครับ
ถ้าถ้าสมมติว่าเขาทำเนียน ถ้าเขาทำเนียนจริงๆไม่ไม่เห็นแม้กระทั่งรอยขันให้ดูตรงไหนพี่โอ๊ตให้ดูตรงรูปะ คานถ้าคานเดิมอ่ะอ่า
ไอ้ตรงเนี้ยเออถ้าคือถ้าคานถ้าคานคือถ้าไขยังไงมันมันมันรู้อยู่แล้ว
อ่า
ถ้ามันมีการไขแต่มันก็ต้องดูว่าเขาไขเพราะอะไรเขาอาจจะซ่อมแซมอะไรก็ได้แต่มันไม่ได้ชนอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า อืม ก็ต้องดูเป็นเคสบายคัน
ก็ต้องดูเป็นเคส by เคสอย่างคานด้านหน้าข้างในอย่างเงี้ยถ้ามันผิดรูปมามีการดึงอะไรเงี้ยมันก็ดูรู้
อืม อ
ใช่ไหมหื
ม
รือระยะระยะระยะด้านหน้าแล้วก็วัดได้ว่ามันดูมันดูเรียบร้อยดีแต่ลองวัดระยะดูก็ได้มันเท่ากันไหม
อ่าฮะ
เออ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่ารับประกันเถอะอยู่เพชรยนต์น่ะเขาการันตีอยู่แล้ว
ครับ
ถ้ามันชนหนักถึงตัวคานจนโอ้โหถึงตัวหม้อน้ำขนาดนั้นน่ะไม่เอาเข้ามาอยู่แล้ว
ใช่นะ
แต่ว่าในส่วนของพวก รอยขูดรอยเฉี่ยวเล็กๆน้อยๆมันก็ต้องมีบ้างนิดหน่อยแต่ลูกค้าคนที่ซื้อรถมือสองเขารับได้อยู่แล้วใช
อันนั้นมันมีมาอยู่แล้วสำหรับรถมือสอง เขาเข้าใจเขาเข้าใจแล้วก็อีกอีกหนึ่งจุดนะคือแผ่นเพจอันนี้คือแผ่นเพจเดิมแล้วไม่ตอกใหม่
่ แล้วแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าตอกใหม่หรือไม่ตอกใหม่อ่ะพี่โอ๊ต
ดูที่หัวหมุด
อ่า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 
ดูที่หัวหมุด
อ่า
ดูที่หัวหมุด
หัวหมุดจะไม่มีรอยหมุนไม่มีรอย
อ่าใช่
อืมเนี่ย
ครับมันมันจะเนียนนะแล้วก็ตัวแผ่นเพจจริงๆอะมันเช็คมันเช็คเลขอะพวกเนี้ยมัน
มันจะแน่น
มันเช็คได้อยู่แล้วพวกเลขพวกนี้แล้วก็ตัวสติ๊กเกอร์มอกอะไรพวกเนี้ย
อืม อืม
นะฮะอันนี้คือติดรถมาเลย
อืม
นะครับ
ได้
ประมาณนี้
โอเค ขออนุญาตดับเครื่องก่อนนะคะพี่โอ๊ตอ่ะ ลูกค้าจะได้ฟังเราชัดๆนะ ก็ นะคะ ความรู้สาระกับคันนี้คือหนึ่งเลยนะคะ ที่พี่อูดพี่อูด
พี่อู๊ดใครคือพี่อู๊ดวะ
<laughs> พี่โอ
พี่อู๊ดอยู่ไหน ใครคือพี่อู๊ด ใครคือพี่อู๊ด
เป็นไรวะเนี่ย ไม่เมื่อคืนหนักไปหน่อยใช่ไหม
นั่นไง เห็นไหมไม่น่าล่ะเห็นเสือก็สิงตั้งอยู่
เออโหย คือเราเป็นคนกินสัตว์ใหญ่อะพี่
อ๋อมันคนกินสัตว์ใหญ่
อืม
โอ้กินทะลุเนื้อขึ้นอีกนะกินกินอะไรกินช้าง
อืม
กินเสือ
อืม
กินสิง
อืม
กินแต่ละอย่าง
อืม ไม่กินแค่ฟักไฟแล้วตอนเนี้ย
อ่ะ
อ่ะ เข้าเรื่อง
สรุป
สรุปเลยเดี๋ยว
คันนี้
เป็นรถเทิร์นพี่โอ๊ตเข้ามา
ใช่ เป็นรถเทิร์นลูกค้าเข้ามาสภาพตามนี้เลย
เออ
นะ
อืม
สวยๆนะครับ ไมล์แค่ เก้าหมื่นเก้าพัน ไม่ข้ามแสนราคา ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาทสำหรับ Revo สองจุดสี่ อี ปี สิบเจ็ด คันนี้
อืม
สี่ประตูออโต้มี Carry Boy
คันรู้สึกว่าน่าจะมีคันเดียวนะคะเป็นตัวนี้ปีนี้นะ
ใช่
สีขาวแล้วก็เบื้องต้นหรือว่าต้นคลิปที่พี่โอ๊ตพูดมานะคะก็ได้รู้รายละเอียดคร่าวๆแล้วก็สภาพรถทั้งหมดแล้วคือคันนี้เดิมจริงเนาะ
อ่า
ใครสนใจ
รถเดิมรถเดิม
ใครอยากได้ใครอยากจะให้พี่โอ๊ตดูแลหรืออยากให้จ้าจ๋าดูแลก็โทรเข้ามาได้ว่า
ครับ ครับ
ถ้าอยากดูรีวิวอีก
ครับ
นะคะก็คอมเมนต์เข้ามาแต่ว่ารำคาญมันสองคนอย่าเอามันมาคู่กัน
แต่ถ้า ถ้าอยากดูอีกก็บอกได้แต่ถ้าไม่อยากดูก็ไม่ต้องบอก <laughs> กดผ่านไปเลย
พี่ ไม่ไม่ถ้าลูกค้าคอมเมนต์พี่ต้องยอมรับลูกค้าได้สิ
อ๋อได้ได้เข้ามาเข้าบอกได้เลยอยากดูอีกหรือไม่อยากดู
พี่
ก็เข้ามาบอกได้เดี๋ยวเราเข้าไปตอบ
ไม่คือมันมีเคยเคยมีลูกค้าคอมเมนต์นะแต่เราต้องยอมรับคอมเมนต์ของลูกค้าให้ได้นะคืออะไรเซลล์ในในกล้องอ่ะสวยมากเลยแต่ตัวจริงไม่เคยตรงปกเลยรับไม่ได้หนูเคยมีพี่ลูกค้ามาคอมเมนต์ใต้ช่องหนูเลยหนูก็บอกว่าจะขออ่าปรับปรุงหน้าตาตัวเอง <laughs> หาหมอแป๊บ
มีเหมือนกันลูกค้าบอกดูในทีวีทำไมดูในคลิปดูตัวใหญ่ดูตัวจริงตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ย
เออพี่โอ๊ตใช่ไหม
นั่นแหละใช่ เออจบแล้ว
ตัวเล็ก <laughs> ช็อต feel มาก ไปต่อไม่เป็นอะบางทีเฮ้ยเอาเหอะกี่นาทีละ
อ่ะมา ก็ประมาณนี้
ประมาณนี้มาก
นะครับก็ใครที่สนใจติดต่อมาเลยเราขึ้นเบอร์ไปแล้วสามเบอร์นะครับติดต่อเราสองคนได้หมดเลยอ่ะ
ๆอ่ะ อ่ะ มา
ประมาณนี้รอบที่สามแล้วประมาณนี้รอบที่สามแล้ว
เดิน ค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะก็พูดเล่นพูดอะไรประการใดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่มา
ครับ อือฮึ
featuring กับพี่โอ๊ตนะคะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ
ใช่ครับ สวัสดีครับ